<laughs> วาดคิ้ว ไม่ตรงนะฮะ ท่านสบายดีนะครับวันอาทิตย์นี้นะฮะ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ เท่าไรดีครับ อาทิตย์ที่ ดูก่อน อาทิตย์ที่เท่าไร28ครับผม กันยายน2568ครับ การบ้านการเมืองเป็นอย่างไรวันนี้นะครับไม่ได้ไล่พาชม พื้นสุดนะครับหน้าวชิรพยาบาลตอนนี้ผมอยู่ตรง สวน สาธารณะครับ ข้างกรมประชาสัมพันธ์ นี่ฮะกรมประชาสัมพันธ์ครับผม พาลูกชายมาชม ทะเลสาบ <laughs> ซึ่งมันก็มีกลิ่นน้ำคลำนะฮะ ครับผมเลยไม่ได้พาไปชมพื้นสุดนะครับ เนี่ยวาดคิ้ว แบบไม่เสมอกันครับผม นี่ครับตรงนี้อยู่ตรงกรมประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็กระทรวงการคลังติดกับกรมประชาสัมพันธ์ นี่ครับ อ๋อ ทุกท่านครับกลับ มาชมครับ แม่การบ้านการเมืองช่วงนี้นะฮะ พรรคส้มนะครับพรรคส้มเขาก็ดุเดือด <laughs> เขาก็เงียบนะฮะพรรคส้มเงียบอยู่ในขณะนี้ครับ หลายท่านบอกสงสัยว่าทำไมพรรคส้มไม่ได้มาแสดงความเห็น เกี่ยวกับพื้นสุดนะฮะ พื้นสุดที่หน้าวชิรพยาบาล ทำไมพรรคส้มเงียบจังมีผู้ตั้งข้อสงสัย อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะ ไม่รู้ถึงไม่ชี้นะไม่รู้จึงไม่อยากไปชี้หรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะ ไม่รู้ถึงไม่อยากไปชี้ พื้นสุดนะฮะ พื้นสุดหน้าวชิรพยาบาลนะฮะวัน พุธที่ 24 กันยายน 2568 ซึ่ง ตรงกับวันเดียวที่ คณะรัฐมนตรีได้รับโปรดเกล้าแล้วก็ได้บันทึกภาพหน้าทำเนียบวันเดียวกันเลยนะฮะ แต่ว่า พื้นสุดนะช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าของ วันที่ 24 ตุลาคม บางคนก็ โยงสิฮะโยงเข้าไปในเรื่อง อาเพศมั่งเรื่อง ล้างมั่งล้างไม่ดีมั่งโอ้โหพื้นสุด วันที่รัฐมนตรี จะปฏิบัติหน้าที่เกิดพื้นสุดซะแล้วนะฮะบางคนก็บอกโยงเข้าเลยฮะ ดินศรัทธาฟ้าโปรดปรานงานก้าวหน้า บางคนบอกว่าดินไม่ศรัทธาฟ้าไม่โปรดปรานงานไม่ก้าวหน้า <laughs> บางท่านก็โยงไปเมื่อคราวฮะ เมื่อคราวที่ท่านนายกสมัยก่อนยังไม่เป็นนะฮะไปไหว้ พระอินทร์ครับที่วัดเทวราชครับ ไปไหว้พระอินทร์ที่วัดเทวราช และเกิดฟ้าลั่นขึ้นมาในขณะนั้นนะครับโอ้โหคนก็โยงกันใหญ่เลยนะ ว่าจะเกิดอาเพศแต่สุดท้ายท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่32นะครับ คำว่า32นี่นะฮะเลขเดียวกันกับนายกรัฐมนตรีคนที่23ฮะ คนที่23คือท่านทักษิณชินวัตรนะ แต่คนที่32ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุล จะว่าได้มาด้วย บังเอิญหรือฟลุก ก็แล้วแต่จะพูดนะฮะ เพราะว่าอะไรครับ คำว่าฟลุกนี่นะฮะ เผอิญว่า นายกอิงนะฮะ นายกอิงถูกศาลตัดสิน เรื่องคลิปนะฮะเรื่องคลิปฮุนเซนสุดท้ายแล้วหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี สุดท้ายแล้วนะฮะ ก็ได้มา ท่านอนุทินนะฮะเขาโหวตเสียงกันเขาโหวตคะแนนกันคือ ในขณะที่ ท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยฮะอยู่ในตำแหน่งเนี่ย ก็ไม่ได้ไปชิงที่จะโหวตกันก่อน แล้วก็ไม่ได้ชิงยุบสภาเพื่อเลือกตั้ง เพราะฉะนั้น ก็ เผอิญว่า ฝ่ายส้มฮะพรรคส้มนะฮะ เขาก็ มีคุมเสียงไว้มากในสภา ก็ยื่นเลยว่าขออยู่ฝั่งขอเชียร์ฝั่ง พรรคมาฟักน้ำเงินฮะ สุดท้ายนะครับโอ้โหชิงไหวชิงพริบกันในขณะนั้น ชิงไหวยังไงฮะ ชิงไหวที่ว่า ใครจะได้ พรรคเพื่อไทยก็ดีหรือพรรคประชาชนก็จะเลือก ประชาชนจะเลือกอยู่ฝั่งไหน จะเลือกพรรคเพื่อไทยหรือว่าจะเลือกพรรคภูมิใจไทย <laughs> สุดท้ายพรรคส้มนะฮะพรรคประชาชนเลือกพรรค ภูมิใจไทยครับ ท่านอนุทินเลยได้เป็นนายก จะไปแบบฟลุกก็ได้แต่ก็ตามกติกานะฮะเพราะว่า แต่สมัยนายกอุ๊งอิ๊งไม่ตัดสินใจที่จะ ยุบสภา ก่อน มันก็ไม่ทันซะแล้วนะฮะช้าเสียการนานเสียคุณ สุดท้ายแล้วนะฮะ ก็เลยตกมาอยู่ที่ขั้วของพรรคน้ำเงินหรือพรรคภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลนับว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่32คิดไปคิดมาเลขเดียวกันนะฮะกับท่านนายกทักษิณ นายกทักษิณที่23ท่านอนุทินที่32นะฮะ <laughs> โอ้ผมไม่อยาก เผอิญนะฮะผมมานะครับครับกลับมาอีกครั้งนะฮะ <laughs> พาลูกชายมาชมที่นะฮะทะเลสาบตะวันทะเลสาบหรือเปล่านะ ข้างกระทรวงการคลังหรือว่า อยู่ข้าง กรมประชาสัมพันธ์ครับ ก็เลยทักทายทุกท่านนะครับผม วันอาทิตย์นี้นะฮะ การบ้านการเมืองจะเป็นอย่างไรต่อไปพรุ่งนี้วันจันทร์ แล้วก็วันพุธที่ผ่านมานี่นะฮะ คณะรัฐมนตรีของนายกคนที่32ท่านอนุทินชาญวีรกุลก็ได้ รับโปรดเกล้าก็ได้แต่ว่ารับตำแหน่งครม.รับตำแหน่งการ เรียกว่า อย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ แต่นี่ก็มาดูกันเผอิญวันเดียวตรงกับวันที่แผ่นพื้นสุดเลยนะฮะ24 กันยาพื้นที่นาววชิรพยาบาลครับผมก็ขอทักทายไปแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ดีครับเอ้ย หวาดคิ้วดูหวาดคิ้วนะฮะเอาอัญชันวาดคิ้วไม่ค่อยตรงนะลูกชายไม่พอใจนะฮะเนี่ย ครับผม